ทำเอาหลายคนแห่ห่วงไม่น้อยหลังจากที่นักแสดงตลกชื่อดังออังรอเรือชอช้างรอเรือเชิญยิ้มได้มีอาการวูบจนถึงขั้นต้องหามส่งโรงพยาบาลด่วนซึ่งต่อมาทางแพทย์ได้วินิจฉัยเกี่ยวกับอาการโดยทางอรชรได้ออกมาถ่ายคลิปแจ้งสาเหตุให้แฟนๆได้ทราบว่าแพทย์พบเนื้องอกในสมองก่อนจะพักฟื้นรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลท่ามกลางกำลังใจและแฟนๆที่เป็นห่วงอย่างมากมาย ล่าสุดอรชรได้ออกมาโพสต์คลิปอัปเดตว่าเธอได้ออกจากโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย โดยในคลิปอรชรเผยว่าขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้กับอรชรตอนนี้กำลังใจดีขึ้นแต่แรงยังไม่เต็มร้อยอยากทำงานแย่แล้วไม่อยากอยู่บ้านแต่ต้องไปตามที่หมอนัดก่อนยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ชอนขอบคุณที่ให้รางวัลชอนมาเวลาที่ชอนไปเล่นลิเกชอนเอารางวัลนั้นมาแก่จ่ายค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ใช้กินใช้จ่ายด้วยตอนนี้ชอนไม่ได้ทำงานเลนแต่ชอนก็ยังมีเงินที่เก็บไว้ขอบคุณทุกกำลังใจที่ห่วงชอนจะสู้นะคะ อีกทั้งอรชรยังได้เข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์ว่าขอออกจากโรงพยาบาลก่อนนะคะเดี๋ยวเงินที่มีจะหมด ภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ล้นหลามอาทิพักผ่อนก่อนนะคะคิดว่าพักร้อนนะคะทุกคนรอพี่ชอนได้เข้าหมออนุญาตเมื่อไหร่ค่อยทำงานนะคะพักให้แข็งแรงกว่านี้ก่อนค่ะแล้วค่อยลุยงานต่อสู้ต่อสู้ค่ะคนเก่งรักษาดูแลตัวเองด้วยนะคะ